ตอนนี้เรากำลังเริ่มที่จะลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สี่ชั่วโมงสามสิบนาทีอีกประมาณยี่สิบกว่านาทีนะคะ เราก็จะลงแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เครื่องบินก็กำลังหักลำที่จะลงไปในพื้นที่ของประเทศอินโดนีเซีย เมืองเกาะบาหลีนะคะ ซึ่งท่านก็จะเห็นถึงการเคลื่อนไหวของเครื่องบินที่กำลัง โน้มตัวลงไปนะคะ อันนี้ก็คือเมืองเกาะบาหลีนะคะที่ที่เราจะลงไปในดินแดนตรงนี้นะคะ เป็นเมืองที่ ว่าอยู่บนเกาะแล้วก็มีผู้คนอาศัยอยู่ค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าพื้นที่นี้อาจจะเป็นของประเทศของเขานะคะ ซึ่งก็มีภูเขาไฟ นะคะต่างๆ แต่เราบินข้ามภูเขาไฟนะคะ แต่เราก็จะไปลงอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นเกาะบาหลีนะคะ ซึ่งดินแดนตรงนั้นนะคะ มีพื้นที่จำกัดแต่ว่าเป็นสนามบินเมืองบาหลีนะคะ แล้วก็ เป็นดินแดนของเมืองพราม พรามพรามณะนะคะ ซึ่งเป็นดินแดนของ ผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะไปเก็บภาพมาฝากทุกๆท่านนะคะ ในการ เพื่อที่จะนำมาไปเขียน งานวิจัยและบทความทางวิชาการต่างๆ เพื่อที่จะเผยแผ่ในประเทศของเราให้ได้รับรู้นะคะ แล้วก็ การมาของเราในครั้งนี้เราก็ไม่อยากจะมาเสียเที่ยวนะคะ ในการนำเสนอบทความทางวิชาการ ผลงานทางวิจัยของเราด้วย ที่นี่เขาก็จะได้รับรู้ว่าในประเทศไทยของเรามีอะไร มีวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีพิธีกรรมอย่างไร แล้วก็มีกลุ่มชาติพันธุ์อะไรบ้างที่อยู่ใน อีสานใต้ เขาก็จะได้รู้เห็น เรื่องราวของเรานะคะ แล้วเราแล้วเราก็จะได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับของเขาโดยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกท่านก็จะ มองเห็นมีภูเขาอยู่นับเป็น หลายร้อยลูกนะคะ ที่เป็นเนินเป็นอะไรขึ้นมานะคะ ซึ่งทุกท่านก็จะมองเห็นได้นะคะ